หน่อยๆอร่อยเขาทำเก่ง
นี่ พิตตี้เขาทำพิตตี้กับพิตต้าเขาทำคุกกี้มาฝาก
กินหมดเลยได้ไหม
ไม่ได้หวานยายต้องแบ่งครึ่ง พอดียายเขาเป็นเบาหวานนะคะ แต่ว่ายายกินขนมหลานนะ บอกว่าอร่อยอ่ะ เป็นไงอร่อยไหม คือตอนนี้นะที่สวนนะคะทุกพื้นที่นะคะ มีแต่หญ้าขึ้นเต็มไปหมดนะ เราก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่ เต็มกำลังเลยนะ <laughs> ก็คือเครื่องตัดหญ้าทุกเครื่องนะคะ ก็ใช้งานหมดนะคะ นี่ มือวางอันดับหนึ่งนะ คนนี้นะคะ มือวางอันดับหนึ่งของป่าส่วนตัวบ้านสวนนราธิปนะ แล้วก็ นู่นพี่เล่นะคะ มือวางอันดับสองนะคะ ส่วนมือวางอันดับสามนะ คุณหมอนะคะ ก็อยู่ตรงนู้นเนาะ ไกลๆตรงนู้นนะคะ ในส่วนของสวนผลไม้นะคะ คือเออเครื่องที่คุณหมอใช้อะค่ะ มันเหมาะสำหรับหญ้าสั้นๆนะ ถ้าเป็นหญ้าที่มันขึ้นสูงมาหน่อยอะมันจะ มันจะต้องใช้แรงเข็นเยอะมากไม่ไหวนะคะ ตอนนี้คือฝนตกปรอยๆนะ นี่อันนี้ก็ตัวเสริมนะคะ ก็ทำเด็ดหญ้านู่นนี่นั่นนะ ไม่ใช่งานหลักอะไรนะ ส่วนต้นไม้ที่ลงนะ ถั่วฝักยาวถั่วพูอะไรนะคะ ก็เริ่มเลื้อยแล้วนะคะ โอ้โห ชะอม ชะอมต้นนี้น่าจะตายจริงๆนะ เหมือนเขาบอกว่ามัน เขาเรียกอะไรอะเราต้องทำเสาให้มันอะก็คือเดี๋ยวเราจะต้องตัดให้มันเหลือแต่ตอข้างล่างนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ตอนนี้นะได้ยินเสียง ยาย ยายเขาไปตรงกอไผ่นะคะ ไม่รู้ไปทำอะไรนะ ได้ยินเสียงแป๊ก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 นะคะ เดินไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะกำลังที่จะลุย ลุยพงหญ้าเข้าไปนะคะ คือหญ้ารกมาก ไหน <laughs> ได้ไหมล่ะ ยายไปไหนแล้วลูก ไหนได้ไหมอุ้ยแม่ร่วง นี่ นี่ มีหลุม บอกเขาว่าไม่ต้องทำกับข้าวนะ ให้เดินหาผลผลิตนะ ในสวน นี่ออกกำลังกายนะ จางจางไม่เอาเก้าอี้มาให้ยายนั่งสับไปอ่ะลูก
ไม่ต้องแล้วอะไรหลายคน
เออจะหมดแล้วนี่ ไหน ได้ยัง ได้แล้ว นี่ โอ้ยอ่อนๆเลยนะ อ่อนๆ
เนี่ย
สับหมดพอดี อาจารย์เก็บไว้ให้ยายหน่อยเอามาชมแม่เปิ้ลสิ อืม นี่อ่อนๆเลย อ่อนๆ ทีมตัดหญ้ายังมาไม่ถึงนะ แต่ว่าพอดีเปิ้ลใส่รองเท้าบูทนะคะ เปิ้ลก็จะย่ำไปได้นะ แต่ว่าไม่ให้แม่ย่ำมานะคะ เพราะว่าแม่ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทนะ นี่อันนี้ต้นมะรุมนะคะ โอ้มันมันรกขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องถามทีมตัดหญ้าก่อนเมื่อไหร่จะมาถึงหลังสวนสักทีนึง เนี่ยมันเป็นหญ้าแบบนี้ โอ้ย ฝนตกนะ ตกเรื่อยๆเลย เราก็ร้อนมากๆนะคะ กันนะ เรามาช่วยกันหาหน่อไม้กันก่อนนะคะ เราลืม ลืมใส่ถุงมือ คือ เป็นลืมใส่ถุงมือนะ แต่ว่าเอาอย่างนี้นะคะ ใช้อย่างนี้นะ ขี้เกียจเดินเข้าไปเอานะคะ ก็ หน่อไม้ หน่อไม้ นี่ นี่ เจอแล้วนะคะ หน่อไม้แป๊บนึง เอาไป เอาไปผัดเผ็ดนะ ใส่หมูสับก็อร่อยนะคะ มีไหมอ่ะ อันนี้จะไม่ให้แม่นะ เพราะว่า ของแม่มีหน่อไม้อันใหญ่แล้วนะคะ อืม มีทุกกอนะ มีทุกกอ ได้มาแล้วนะ เยอะอยู่นะ อืม เดี๋ยวเอาไป ปอกเปลือกก่อนนะคะ ไปค่ะ ไปกันไปปอกเปลือกกัน
ไปไหนหมด
นี่
จักรยานหมดมาเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำกับข้าวนะ แต่ก็ต้องมาเตรียมวัตถุดิบนะ จะบอกว่าน้ำพริก น้ำพริกกะปิยายทำอร่อยนะคะ แล้วก็ เออ คือเวลาอยากกินอ่ะ ต้องบอกให้แม่ตำไว้ให้ทุกทีเลย ไม่ ไม่ได้ซื้อกินนะ มันไม่ใช่รสชาติที่เราเคยกินไง เราก็เลยไม่ชอบนะ มันก็แล้วแต่คนชอบเนอะ คือเรากินรสนี้มาตั้งแต่เด็กไง เราก็จะชอบแบบนี้นะ ข้าวน้ำพริกยายนี่นะ เจริญอาหารทุกมื้อนะคะ
อ่า
ทำอะไร
แกงตัดตัดแล้วก็ต้องไปต้มอีกไปผ่าเทน้ำทิ้งแล้วต้มอีกที
เหรอ อ๋อ
ถ้ามันจะคืน
เอาอาทิตย์หน้าเอามาสองถุงนะ
เอาใช่ไหม
เอาถุงเล็กๆนะ
อ่า
แกงขี้เหล็กไม่ได้กินนานแล้วเอาถุงเล็กๆนี่ได้ ทับทิม <laughs> จริงๆมันต้องลูกใหญ่กว่านี้นะแม่แต่เนี้ยคือมันร่วงแล้วแล้วก็ นี่ทับทิม ทับทิมอะไรนะตูนิเซียหรือทับทิมอินเดียเนี่ยแหละแต่ว่ามันหลุดออกมาจากต้นแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวลองให้แม่
เนี่ยเดี๋ยว
เราไม่มีมีดนะเดี๋ยวค่อยปอกเดี๋ยวเราค่อยปอกนะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปตัดต้นนี้
ชะอม ใบเตยใบเตยนี่ที่ที่กรุงเทพก็ต้องขายนะมีขายนะใช่เขาก็ขายจริงๆของเข้าห้างนี่ได้ราคาหมดนะ
เหรอ
<laughs> ชะอมกำนี้ถ้าถ้าไปซื้อที่ห้างก็น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบเลยนะคะเนี่ย
เหรอ
กำลังเดินทาง ไป เขาเรียกว่าอะไรนะบูรณะนะ บูรณะต้นกล้วยกอของกล้วยหอมนะคือรู้ว่าอันเนี้ยเป็นกล้วยหอมเพราะว่าเคยได้กินนะคะ เคยออกเครือให้เรานะหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะก็ไม่ออกอีกเลยนะ เดี๋ยวจะไปบูรณะก่อนนะคะไปเออ ตัดต้นที่มันโทรมทิ้งแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะดูสิว่าเราจะได้กินอีกหรือเปล่านะคะ นี่ไปเก็บเห็ดอะไรมาเนี่ยพรเพน
อ่ะเห็ดอะไรเนี่ยแข็งด้วยนะ
ฮะ เห็ดหลินจือ
เห็ดจือไอ้นี่
เห็ดหลินจือป่ะ
ไม่รู้ช่าง
เฮ้ยใหญ่เท่าหน้าเลยอะ ใหญ่เท่าหน้าเลย สามดอก
สามดอกไอ้เนี่ยเนื้อมันแข็งด้วยนะ
<laughs> เออ
ว่าเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยโคนแข็งด้วย
ป๊าป๊าเนี่ยมันคือเห็ดหลินจือเปล่าไปเก็บมาจากตรงไหนเนี่ย
ตรงนั้นน่ะตรงกองดินน่ะ
ไหนไหนอันนี้ไหนดูไหนเอาให้ชัดสิไหนดูล่างมันตรง เนี่ยมันคือเห็ดอะไรอ่ะ เห็ดอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปแล้วถามเอง
เออหาย
เออ <laughs> มาอีกแล้วนะ น่าจะของบ้านตรงข้ามอ่ะเนาะ
ไอ้นี่นี่เครื่อง
อ่ะเขาช่วยมา
ให้พอไปข้างบน
โอ้ย คือหน้าคนตัดหญ้า หญ้ากระเด็นเข้าหน้าเต็มไปหมดเลยนะ ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ฝนตกปล่อยๆนะ <laughs> คือตัดจนมือล้านะคะ เมื่อกี้นั่งพักมือสัก อะไรนะ หัวอะไรนะคะ
บนบ้าน
โหนบา เออ มันจะดอกแดกไหม อ่ะอ่ะเอากำลังกาย ใช่ใช่ เป็นไงบ้างคะ อืม จะหกโมงเย็นแล้ว อ่ะฝากให้หน่อย ฝากให้หน่อย
ฝากติดตามช่องหน่อยนะครับ โอกาสหน้าเจอกัน